อ่ะแบบว่านี่แหละ
อ่าหยุดพักร้อนกลับมาทำงานแล้ว
เออ
ครับ
เอาวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ได้ทำงานแล้ว
วันเกิดที่ผ่านมาก็ครบรอบ ยี่สิบเก้า ครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมีอายุมากขึ้นแล้ว
อืม
จะจะสามสิบแล้วไงจะสามสิบแล้วก็
นี่คนอายุสามสิบเหรอเนี่ย
ผมผมยี่สิบ
ยังยี่สิบเก้า
ผมเพิ่งบอกว่าผม ยี่สิบเก้า ก็ก็เป็นปีที่ดีครับผมก็อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญกับแฟนคลับด้วยครับ ก็ไปปล่อยปลาตามตามที่เขาแชร์ใน Facebook หนึ่งร้อยสิบสอง ตัว
อ่าอ่าอ่า
อืม อืม
คุณพ่อบอกว่าให้ปล่อยแบบนี้
อ่า
ก็ไปปล่อยตาก็อนุอนุโมทนาบุญทุกคน
อ๋อ
จริงๆที่เขาแชร์มามันมีความเชื่อยังไงบ้าง
ด้วยครับ ตัวปล่อยปลาเหรอ
หนึ่งร้อยสิบสองตัวเออเวลา
ผมก็ไม่แน่ใจเขาแค่บอกว่าให้ปล่อยปลาอะไรก็ได้หนึ่งร้อยสิบสองตัวปีนี้แล้วก็แบบว่าให้อธิษฐานว่าเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรก็ให้ไปกับปลาแล้วก็แบบขอให้แบบใส่นะเอาแบบว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาในปีนี้ครับผมขอให้เฮงๆๆครับ
อ่า อ่า
เออแล้วเลขสองเก้าของเรามันจะเป็นยังไงคะ
สองเก้าเป็นเป็นเลขมงคลไหมฮะ
เออ
ไม่มันจะทิ้งทวนไงทิ้งทวนเลขสองรอบสุดท้าย
เออ ใช่
<laughs> เราจะเป็นสองเก้าที่ยิ่งใหญ่
เออแต่สองเก้าที่ผ่านมามันก็ดูร่ำรวยดูแบบเป็นเสี่ยเลยนะ
จะเป็น โอ้ไม่ไม่เลยไม่เลยก็จริงๆต้องบอกว่า ยี่สิบแปดไปยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่ทำงานหนักหนักที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็เอ่อทำธุรกิจหลายอย่างด้วยเหมือนกันก็หวังว่า ยี่สิบเก้า นี้จะสบายมากขึ้นนะผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างลงตัวมากขึ้นครับ
เรียกเสี่ยอินได้ยัง
ครับเรียกน้องเรียกน้องอินเนี่ยครับ
อ๋
เอ้
น้องอินเนี่ย
อแม่เป็นเสี่ย
า
เรื่องเสือครับผม
อินบอกว่ามันหนักมันหนักยังไงบ้างชีวิต
ก็ก็ด้วยความที่เราทำธุรกิจหลาย part นะครับก็มีทั้งแบบว่าร้านอาหารมีทั้งโครงการมีทั้งของที่บ้านแล้วก็ของนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะหนักในเรื่องของแบบการการเปลี่ยนโหมดหน่อยบางวันเราแบบว่าเป็นนักแสดงบางวันเราเป็นผู้บริหารก็ก็ shift นิดหน่อย
อืม
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเป็นใน part ธุรกิจ
จริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะอินอยู่ใน part ธุรกิจซะเยอะใช่แล้วก็แบบออกมาเป็นนักแสดงแต่ปีนี้จะได้เห็นเยอะขึ้นครับผมว่าเพราะว่าก็จะเริ่มถ่ายซีรีส์แล้วด้วย
อืม
เออทำไมกลัว
อืมอ่ะพี่ถามจริงๆมันเหนื่อยไหมหรือว่ามันไม่เหนื่อยหรือเพราะเราเป็นคน alert
เหนื่อยแต่ก็สนุกครับคือคือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลือกเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็ก็เต็มที่กับมันเราก็สนุกสนานคือทุกครั้งที่เราทำอะไรออกมาแล้วมีคนมีคนชอบอย่างเช่นสมมติออกเมนูใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆแล้วมีคนชอบคนติดตามเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ดีสำหรับเราในการทำธุรกิจต่อไป
อย่างอย่างพอคนเห็นเราทำเยอะๆขนาดคนเลยแซวว่าทำไมคุณหนูต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ทั้งๆที่รู้สึกว่ามันไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้
ถ้าเลือกได้ผมก็อยากเกิดทัพพีทองมาเกิดครับ
โอ้โ
แล้วพวกพี่ล่ะ
จริงจริง
ห
เออแล้วพวกพี่ล่ะ
จริง จริงๆก็ก็ก็ สู้ชีวิตเหรอก็
เออ
ผมว่ามันเป็นความชอบมากกว่าผมผมชอบผมหยุดไม่ได้อะเพราะผมทำอะไรออกมาใหม่ๆแล้วก็อย่างที่บอกได้รับผลตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณแบบว่าลูกค้าทุกๆท่านแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามธุรกิจต่างๆของเราด้วย
อ่ะมันงานยี่สิบแปดนะอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง
ยี่สิบแปดนะครับก็
ที่ผ่านมา
เราเปิดสาขาใหม่เอ่อ Hello Pastry ก็เปิดสาขาที่ Central World ครับ
อ่าชูขายก็อ่ะ
อ่าขายของอ่า airtime เนาะ
เออ มีอะไรอีก เออมีอะไรอีกอ่ะ
ก็ก็มีมีร้านอย่างที่บอกครับร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมอะไร pastry ใช่ไหมครับเฮหมูกระทะก็ครบรอบหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ลูกค้าน่ารักมากคือลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย แล้วก็มี community mall ครับชื่อ Hours ครับผมแล้วก็อ่าอยู่กับแกรมมี่ก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับผม
อ่ะยี่สิบเก้าตั้งเป้ายังไงบ้างชีวิต
ยี่สิบเก้าไม่ไม่ได้ตั้งเป้าครับยี่สิบเก้าจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจจะทำงานในวงการให้เต็มที่ แล้วก็จะกลับมาให้ทุกคนเห็นหน้ามากขึ้น เพราะว่า
อืม
ไม่ไม่มีไม่มีเป็นเป็นคนเป็นคนเฉยเฉยเป็นคนเฉยเฉยอ่ะเป็นคนแบบว่าวันเกิดก็ขอแค่ให้แบบว่าทุกคนได้อยู่ด้วยกันก็ก็
เป็นคนเฉย
happy แล้วครับ
หรือรอคนเปย์
ๆเออ
มีแต่เราไปเปย์เขาเนี่ยสิ
โอ้ย
ว้าย
นี่ระดับนี้ต้องเปย์เขาอีกเหรอเปย์ใคร
เออ
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจนะ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวเราไปได้ดู
ยังมี ในชีวิตนี้ยังมีอะไรที่อินต้องการและอยากได้อีกไหม
ถ้าถ้าต้องการตอนนี้ต้องการสุขภาพเพราะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาเอ่อผมไปผ่าตัดซีสต์มาใช่ไหมครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นนะผมยังยังยังไม่ดีเลยคือก็ยังแบบว่าเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆอยู่
ยังนอยอยู่
ตรงตรงตรงหน้า
สรุปซีต้องตรงนั้นคือต้องต้องผ่าเหรอ
ผ่าแล้วก็ยังยังเหลืออยู่ด้วยครับผมก็ต้องไปอาจจะอาจจะต้องไปไปผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็สุขภาพไม่ไม่แน่ใจเป็นอะไรก็แบบว่าค่อนข้างแบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยก็เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าถ้ามีคิวก็จะเริ่มไป
อ่าอ่า
check up ร่างกายแบบจริงจังแล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
ทำไมมันยังต้องผ่าซ้ำอีกคุณหมอให้เหตุผลว่า
คือคือเหมือนมันถึงว่ามันพออินจับจับไปแล้วมันยังนูนอยู่ครับ ก็เลยแบบไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบนี้คือแบบหายแล้วหรือยัง
แล้วผลตรวจชิ้นเนื้อคุณหมอว่าไง
อู้ใหญ่มากครับ ตอนแรกตอนแรกหมอคิดว่าแค่แบบแค่นี้แต่ออกมาเขาบอกว่าเท่าเท่าข้อนิ้วก้อยอ่ะแล้วก็ตอนผ่าพอดีว่ามันไปเจอเส้นเลือดดำเขาก็เลยต้องต้องผ่าแบบ อ้อมอ้อมเส้นเลือดดำเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นแบบหน้าหน้าบวมตอนจริงๆแล้วออกอีเวนต์ก็มีช่วงหนึ่งที่เอาเอาพลาสเตอร์ปิดไว้เหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่ผ่าก็เป็นอย่างนั้นเลย มันก็จะกลายเป็นแบบว่าปูดออกมาใช่
อืมจริงๆเรากังวลมันมากไหมหรือว่าคุณหมอบอกว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
ไม่ ไม่ไม่น่ากลัวแต่ว่าหมอบอกส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขึ้นที่หน้ากัน ส่วนใหญ่ชิ้นเนื้อก็จะขึ้นแบบว่า ถ้าผู้หญิงก็ในหน้าอกเยอะ หรือว่าแบบตามตัวอย่างเงี้ย ขึ้นที่หน้าก็น้อยเคสมากๆที่ที่จะมาขึ้นที่หน้า
แต่ก้อนนั้นก็คือเป็นชิ้นเนื้อที่
เป็นเป็นชิ้นเนื้อเลย
ไม่มีผลสูง
ไม่อันไม่อันตราย
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นซีสต์เฉยๆใช่ครับ
ไม่ได้ชิ้นร้าย ซึ่งถ้าไม่ผ่าตัดมันได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ผ่าตัดมันจะกลายเป็นเป็นปูดปูดออกมา
เอาบวมไปนะ อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือจะต้องรอผ่าตัดอีกรอบนึงหรือว่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
อย่างช่วงนั้นที่เราเป็นเสียความมั่นใจไปเลยไหมคุณอิน
ก็ไม่นะแต่ผมแค่แบบว่าก็แอบเซ็งนิดนึงคือรู้สึกว่าสมมุติถ้าเป็นแบบตรงอื่นที่ยังอยู่ในเสื้อผ้าได้อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ต้องรีบไงฮะแล้วตอนนั้นก็ก็ตอนนั้นตอนแรกจะเปิดกล้องเราด้วยแล้วก็แบบก็เลยต้องไปผ่าตัดก่อนแต่โชคดีที่ว่าเลื่อนมาก่อน
ไม่เห็น
พักฟื้นนานไหมครับ
สักประมาณสองสัปดาห์ครับที่ค่อยๆยุบเข้าไปครับ
ต้อง follow หมออีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลาว่างเพราะจะไปทั้งตัวสุขภาพแล้วก็ไป follow ตรงนี้ด้วย
มีอาการอื่นที่ยังกังวลอีกไหม
จริงๆเยอะมากนะช่วงเนี้ยบอกว่าแบบว่าเหมือนเป็นหวัดบ่อยผมเพิ่งเป็น <laughs> ไข้หวัดใหญ่ไปครับผมแล้วเราไปไปไปเที่ยวมาก็กินยาแก้อักเสบหมดไปสองแผงอะครับตอนตอนไปทริปอะ มันไม่ปกติหนึ่งแผงมันต้องหาย
ใช่
มันไม่หายผมก็เลยต้องเบิ้ลสองแผงเลย
อ๋อนึกว่าได้ยินไปสองแสน
สองสองแผงครับผม
สองแสน
ยาแล้วมันสงสัย
สองแสนหมดตัวนะครับ
ซีเรียสเรื่องสุขภาพ
ใช่ก็ถ้าเกิดมีแบบขอของขวัญวันเกิดปีนี้ได้ก็คงขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืมแต่คุณก็ดูแบบว่าหุ่นคุณ
ผมเริ่มแล้วผมเริ่มแล้ว
มัน มันฟิตขึ้นกว่าเดิมนะคุณยังไง
เขินอ่ะ
ต้องเข้าฟิตเนสฟิตร่างกาย
จริงๆแล้วที่ที่ตั้งใจเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะว่าซีรีส์ครับก็เร็วๆนี้ครับผมก็ซีรีส์วันดีวิทยากับพี่เกรทก็กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วแล้วก็ ในเรื่องก็คือยังไงนะฮะ
เอาถูกไหมครับ
เซ็กซี่เลยเหรอ
ในเรื่องค่อน
ที่
เซ็กซี่
ค่อนข้าง
ที่ฟิตหุ่นเพราะว่าอยากเป็นอินเกรทใช่ไหม
ผมเป็นอินเกรทอยู่แล้วผมไม่ต้องพยายามอยากเป็น
เออ
ไม่แต่ทุกคนยัดเยียดให้
เป็นเกรทอินไง
มันเป็น get in ไง
จริงเหรอผมผมไม่รู้ผมไม่รับความเห็นต่าง
เออ
อ้าว
คือจริงๆในบทอ่ะเขาเขียนไว้แล้วว่าผมคือนายแพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
ตายแล้ว
แล้วแต่เขาก็เป็นนัก นักมวยที่แบบ
มวยนักมวย
ก็เราก็ดูดีทั้งคู่ได้เนี่ยฮะอ่า
หรอ
ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยรอเข้ามาตอบเราดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะหลายคนก็ไปโฟกัสที่นอกจากผิวแล้วเรื่อง
ครับ
ความเซ็กซี่
ความซิกแพคความซิกแพคความ
ตอนนี้เริ่มรู้สึกโป๊
โอ้แหมรู้สึกโป๊แต่รูปที่ลง
กล้าม
รูปในไอจีไม่โป๊เลยค่ะคุณ
นะ อ๋ออันนั้นก็ว่ากัน
เออ
อ๋อ
<laughs> ก็ก็ดูแลตัวค่อนข้างเยอะมากครับอย่างอย่างแบบผมก็จะจัดตารางมา
เออ
train ก็มีเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็แล้วก็จัดตาราง train ตอนนี้สัปดาห์สี่วัน
อืม
ใช่ค่อนข้างเยอะเลย
มีเป้าหมายไหมว่าต้องแบบเป็นลอนแบบ
ใช่ใช่ใช่ผมก็คุยกับพี่เกดอยู่คือพอพอมีเพื่อนออกกำลังกายอ่ะแล้วก็จะมีการแบบบลัฟกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยิ่งใหญ่อลังการ เออ เออเออ เหรอ เริ่มเริ่มโชว์กันแล้วเหรอ
โอ้ยเราแข่งกันตลอดแล้วครับ
แล้ว feedback มันแตกแตนไหมครับคุณ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับต้องต้องถามคนนี้
อุ้ย
อุ้ย
ว้าย
แล้วคุณก็มาถามเขาดิเออ
ตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
เอ้าอย่างนี้เลยเหรอ
คือยังไงเหรอครับสวัสดีครับ
ยัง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 
ยัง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 
ยัง ยังไงใกล้
ก็ ก็ก็
พอแล้วพอแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
เรียกว่าเอาไปดูเต็มๆในซีรีส์ละกันครับ
อ่า
เออ อ่ะ
อ่ะเข้ามาก่อนไหมหรือว่าไง อ่ะเริ่มมาเลยอ่ะแกล้งเดินเข้ามาอ่ะ
มา พี่เกตมา
แกล้งแกล้ง
แกเอาผมไม่รู้ผมไม่รู้คุณทำเป็น
เป็นเดจาวูเหมือนกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่เกดมามาเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
อ่า
อ๋อเอาเมื่อกี้เรานั่งข้างกันไม่เห็นเหรอครับ
อ้าว
เมื่อกี้เขาขิงค่ะว่าจะเป็น
นะ ครับ
อวยพรให้อวยพร
เกรดจะเป็นเออจะเป็นอินเกรด
เป็นอินเกรด
อ๋ออินเกรสเหรอครับได้เลยครับเกรทอินครับ
คุณ เออ ว้าว
เก็บไว้ให้เขาดูในซี
อ่า
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะเขาขิงว่าเขาอยากเป็นอินเกรส
รีส์
แต่ผมว่ายังไงก็ได้ครับขอให้มีเขาก็พอ
เขาเป็นไรอ่ะ
เป็นไง <laughs> เป็นไงขายปะ
ใส่หวานเหรอใส่หวาน
สายหวานสายหวานหวานเจี๊ยบครับ
ปีนี้เขายี่สิบเก้าแล้วคุณอวยพรอะไรเขาบ้างคุณเกรด
ครับก็อีกปีเดียวก็จะสามสิบแล้วเนาะดูแลสุขภาพดีๆ
ครับ ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าพี่สามสิบแล้วทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปหมดแล้ว
หลังเริ่มเริ่มปวดหลัง
ปวดหลังแน่นอนแล้วก็ รักษากล้ามนี้ไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันนะครับ
อ๋อ
พอพี่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
เขาผ่านมาแล้วครับกำลังเป็นอยู่เลยตอนนี้
เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเขาจะฟีดให้เท่า
โหยาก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 ไม่กล้า
ยิ่งกว่าคุณ
โอ้ตอนนี้ตอนนี้กล้ามแขนเขาใหญ่กว่าผมแล้วนะครับ
สู้ไม่กล้าสู้
อ่า
จริงๆแล้ว
เคยเคยเห็นเด็กหน้าห้องไหมฮะที่บอกว่าวันนี้พี่ไม่พร้อมเลยอ่ะ
เปิดมา
ปึ้ง
อินครับอินห้องน้ำไปทางไหนหรอ
แบบไหลไปวิดพื้น
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
อ๋ออย่าเอ่อโฆษณาโลอาเข้าหน่อย
อ๋อ ครับ
อ่ะพี่ย้อนกลับมาเรื่อง teaser ก่อน
ครับ
เขาบอกว่า อินเอ้ยอินอ่ะให้กำลังใจเขาบอกว่าพี่ก็สมฉายา character ชื่อช้าง
ชื่อชะชื่อชื่ออะไรนะ
เออหมายถึง character ที่บอกว่า
ย
ชื่ออะไรนะ
ยักษ์
เออ
ยอ
ใช่ไหมครับยอ
ยักษ์เออ
ยักษ์ยอ
ยักษ์
บอกว่าสม
ยักษ์เขาชื่อยอยักษ์
สมฉายาว่ามันยักษ์จริงๆเอ
อ๋อผมก็ต้องอวยเพื่อนผมไปก่อนเออผมหมายถึงว่าแบบหุ่นดีกล้ามใหญ่เนี่ย
อ สาบานว่าอินคิดเหมือนพี่ที่พี่ถาม
จริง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 
เออกับกับฉากนั้นเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างที่มันหลุด ซี จี มา
อืม
คุณเกเขาตอบไปแล้วหรือคุณอินเนี่ยยังไม่ตอบ
เออ
ไหนลองสิครับ
คุณตอบว่าอะไรนะคุณตอบว่าอะไรนะ
เอาไม่รู้ไม่รู้คุณลองคุณลองพูดดู
ผมผมก็บอกไม่มี เอาเออชีวิตจริงเหรอ
เอาที่คุยกันนะคะ
เอาเอาแบบเรียวๆเอาแบบเรียว
ไม่ผมก็บอกว่าดีนะพี่ที่หลุดมาแล้วมันยังได้อยู่
ๆครับ
มันยังได้อยู่
เออ
ครับ
สมมติถ้าหลุดมาแล้วแบบ มันภาพมันไม่สวยมันก็ไม่ได้
เออ
อ๋อ
ไง
แต่เรามองแล้วภาพสวยเนาะยังโอเคอยู่
โอ้ยเอ้ยแบบเชิงศิลปะมันสวยครับผม
เออ
ก็สมกับชื่อ
ครับผม
ก็สมกับชื่อยักษ์
ใช่แบบไหล่สวยแบบ
อ๋อพี่เกตโอเคไหมการที่เขาแบบว่าเราสม
อยาก
character ชื่อยักษ์
ก็ก็โอเคครับแต่ว่าจริงๆก็จะเขินๆนิดนึงเขินๆพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
ยังไม่ชินเหรอคะหรือว่า
วิ
ยังต้องปรับตัว
ฉันดำ
เดี๋ยวผมว่าน่าจะเริ่มเริ่มชินแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้เราก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วอะไร
วันแรกอะครับ
เออจะจะเริ่มเปิดแล้วเป็นเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะจะ
เงี้ยครับใช่วันแรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราเราเราอ่านเราอ่านเบรกวันแรกแล้วเรา
เริ่ม อืม
อือหือ
ก็
ใช่
วันแรกก็อื้อเลยเหรอ
โอ้โห
เออเลยค่ะ
อืม
ไปอยู่ห้องคุณเนาะคะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ยาวทั้งวัน
ไม่ฉากแรกมันก็ไปเลยเหรอ
ไปไปเลยครับไปทั้งวันครับผม
อ้าวโอ้
ใช่
แล้วมันต้องยังไงบ้างเพราะมันเจอกันครั้งแรกการร่วมงานกันครั้งแรก
ต้องรอดูไหมอ่ะต้องรอดูไหมอ่ะ
แล้วจะต้องรอดูผมว่าต้องรอดูแต่
เออ มันจะเขินไหมฉันว่าเกสจะเขินอินนะ
ผมว่าถ้าทุกคนได้ดู teaser แล้วก็คงไม่น่ามีความเขินแล้วล่ะครับใช่
เราปล่อยจอยเนาะ
ปล่อยจอยปล่อยจอยปล่อย
ณตอนนี้ความเขินมันมันลดลงไหมคุณคุณสองคนอ่ะ
จริงๆผมกับเขาไม่ได้เขินกันเนาะ
ผมผมเออผมกับพี่เอ็มไม่ไม่เขินอาจจะ รู้จักกันมานานแล้วครับ
ใช่ อาจจะอยู่ที่ว่าตอนนั้น
ตอนไหน
action ตอนถ่ายครับ action อะไรต่างๆมันจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าเราถ้าเราเข้าฉากกันอะไฟอาจจะตัดง่ายเพราะว่าเราก็ขาวด้วยกันทั้งคู่
เออ
โอ้พี่ครับไฟต้องสาดไปที่ผมครับเพราะคนนี้เขาโอ้โหผิวสวยขนาดนี้เพราะว่าคุณใช้อะไรครับ
เออ
เราสองคนผิวดีเพราะอะไรครับ
โซวาซูครับ
เออได้
PerfectingCushion นั่นเอง
หรือว่าคุณได้ไฟจากตัวเขาคะถึงทำให้แบบคุณออร่าไปด้วย
จริงๆไฟสาดไปที่เขาก็สะท้อนมาที่ผมผมก็หน้าสว่างละใช่ครับ
อืม
อืมเขินเลย
อืมเขาบอกว่าในเรื่องคุณถอดหมดเลยหมายถึงว่าถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
อ๋อครับ
เออเขาก็เลยต้องไปฟิตบ้างเพราะเขาต้องถึงฉากนั้นบ้าง
อ๋อครับ
กลัวเขาขิงเรามะกับเรื่องแบบหุ่น
จริงๆผมไม่กลัวเพราะว่าผมก็มีของของผมอยู่เหมือนกัน
คู่นี้
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เรียกว่าเล่าแต่เรียกว่าขิงกลับ
เอาจริง
เออเออจริงๆอินกดดันมากับการที่รู้สึกว่าเขาบอกอุ้ยวันนี้อ้วนจังแต่พอเปิดมาตรงไหนวะ
เออ ผมชินแล้วผมชินแล้วก็ก็แต่ก็รู้สึกว่า enjoy กับมันแล้วก็เต็มที่ไปด้วยกันเนี่ยผมก็ก็แบบ
อือหือ
พี่เกรทก็เล่นเป็นนักมวยอยู่แล้วก็ต้องหุ่นดีอยู่แล้วด้วย
กลัวไหมว่าหน้างานเขาเปิดมาจะเซอร์ไพรส์กว่าที่เราคิดไว้
เซอร์ไพรส์อีกเหรอครับ
อืมกล้าม
อ๋อ
พี่พี่ก็ชงเก่งกันเหมือนกันนะครับ
เนี่ยเออ
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
อะไรครับ
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
เออ
เซอร์ไพรส์อันไหนอ่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์เขาเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วผมผมเองก็ยังแบบยังที่ผมถามคุณอะแบบพวกเคล็ดลับต่างๆผมก็ขอมาจากเขานะ
อ่ะยังไงบ้างยังไงบ้างเขาเขาเขาลีนเลยนะ
แบบ ที่บอกว่าต้องกินต้องกินอะไรบ้างหรือว่าแบบว่า
หรือว่าออกยังไงแต่คุณไปออกกำลังกายบ่อยกว่าผมอีกนะ
เออเราเอาไง อ่าช่วงนี้ช่วงนี้เฉยๆช่วงนี้เขาก็แบบว่าเป็นกูรูให้ผม
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังกดดันไหมกับหลายคนคาดหวังซีรีส์เรา ว่ามันจะต้องแบบว่า พลิกหน้าประวัติศาสตร์ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยนะ
ใช่
ฮะ
โอ้โหขนาดนั้นไม่ไม่
เพราะมันเป็นคู่เพราะมันเป็นคู่ที่หลายคนรอคอยไง
มันคือการรอคอยนะ
เพิ่งมาเริ่มกดดันก็ตรงนี้แหละฮะ
เออเกรด
ครับ
อืม
จริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ทำให้เต็มที่ก่อนดีกว่าแล้วก็ให้มันเป็นหน้าที่ของเอ่อตัวซีรีส์ว่ามันจะทำงานหรือไม่ทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราแล้วก็ทีมงานน่าจะเต็มที่กันอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ
อืม
เราเราว่าเราว่าเท่าที่เราอ่านบทกันแล้วก็เท่าที่ดูทีมทุกคนทุกคนเก่งแล้วก็บทสนุกมากอันนี้ผมแบบว่าสนุกจริงๆอ่ะคือคือมีความเซ็กซี่แต่ก็มีความเป็น comedy แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย
ครับ อืม comedy
อ่าแสดงว่าอินก็คิดภาพแล้วคุณหมอเซ็กซี่ต้องเป็นแบบไหน
ก็ก็มีคิดภาพไว้บ้างแล้ว
ส่วนพี่เกณในเรื่องเราจะมีใส่เสื้อบ้างไหมเพราะว่า teaser เราไม่มีเสื้อเลยนะมีแค่สองสองซีนเอง
ผมรู้สึกว่าน้อยมากเพราะว่าผมอ่านซีนที่อยู่ในค่ายมวยคืออย่างมากเลยที่ผมเสื้อผ้าได้ใส่ก็คือจะเป็นเสื้อกล้าม
อืม
อืม
เสื้อมวยเสื้อมวยฮะอืม
เสื้อกล้าม เสื้อเสื้อเสื้อมวยก็แค่แขนกุดแทบจะไม่มีแขนเลยอะไรเงี้ยครับใช่ในเรื่องก็จะแบบจะค่อนข้างจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ให้มันแบบ
อ่า
ระหว่างทาง
เพลทเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องถ่ายกันไปเรื่อยๆนั่นอีกประมาณ สามสี่ เดือนเลยครับใช่
ปิดปิดกล้องเราก็ต้องเช็คปอดปอดบวมเนาะ
ทำไมล่ะครับ
ปอดถอด
มันหนาวไงมัน
มันหนาว
เสื้อ
หนาวมันหนาวมันหนาว
ไม่เป็นไรถ่ายหน้าร้อนถ่ายหน้าร้อนจริงๆเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ได้ดูเมื่อไหร่ น่าจะช่วงกลางกลางปีครับกลางกลางปีนี้แน่นอนครับ
เพราะว่าทุกคนกลับจากพักร้อนหมดแล้วเนอะ
ใช่
ครับใช่ครับ
กลับมาก็มาดูพวกเราไง
อ่
เออ
อืม
า
อ่ะวันวันนี้อภิเกตให้อวยพรหน่อยเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้อวยพรไม่ได้มาขอ
ในงานในวันนี้
มาขอ
โอ้ยพรมาขอให้เขาได้ขายดี
อ่าขอให้ขายดีๆขอให้โซวาดูขายดีๆนะครับแล้วก็ถ้าสนใจตัวอื่นน้องชายผมยังว่างนะครับสามารถติดต่อมาได้
ๆครับ
จริงๆมันต้องคู่กันได้นะเพราะว่า
นะฮะ
เออ
ผัดกันทา
จริงใช่เราอยากเราเราต้องแบบ
ผัดกันทาผัดกันไอ้นี่
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางโซวาซูจะยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเห็นคลิปนี้ก็
เออต้องดังอีกดิแล้วเสียงต้องดังอีก
ก็ก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับนะฮะฝากเห็นใจด้วยนะครับแต่ว่ายัง
เออ
เออ
ไงก็เลือกถูกแล้วนะครับถ้าเรื่องผิวก็ต้องเลือกคนนี้
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นถ้าคุณหญิงต้องแนะนำให้เขาเขาต้องตรงไหนหมายถึงผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ถูกต้อง
อ๊อฟ
อ่ะพี่ต้องแก้ยังไงบ้างพี่ถึงจะได้เป็นแบบอิน
เหมาะกับเขา
ผมแนะนำแล้วเขามาถามสีอ่า
อ่า
cushion ผม
อ่
เอ
ว่าอย่างพี่
า
อ
อะยี่สิบสามเอออ่ะคุณก็ใช้ยี่สิบสามจริงๆเอ้าผมทำการบ้านครับผมทำการบ้านครับ
เอาจริงคุณเหมือนเป็นแบบ เอส เอ เลยนะ คุณสามารถคุณดูสีผิวผมปุ๊บคุณดูคุณพูดได้เลยว่าสีไหน
ผลิตภัณฑ์ของเราดีมากครับถ้ามีเวลาขอเชิญสักสิบนาทีตรงนี้ได้ไหม
ว้
นี่มาเคาน์เตอร์เหร
ขายของ
า
อ
เอ๊ะอยู่เคาน์เตอร์เปล่า
มันมาเคาน์เตอร์เลยเหรอ อ่ะฝากซีรีส์ให้แฟนๆนะครับครับ
ครับก็ฝากซีรีส์วันดีวิทยาด้วยนะครับจะเริ่มเปิดกล้องในวันจันทร์นี้แล้วเร็วๆนี้แล้วดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ครับ พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็ถ้าใครอยากติดตามเร็วๆก็ พวกเราจะรีบทำให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ออกมาเร็วที่สุดแล้วกันนะครับ น่าจะได้ชมกันกลางปีนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับกับวันดีวิทยานะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ
สวัสดีครับตรงนี้เหรอครับ
อ่ะกล้องนี้นะหนึ่งสอง